บทที่ 17 นะครับ 17 คำพูดต้องห้าม คำพูดเหล่านี้ห้ามพูดกับตัวเองคำพูดต้องห้ามนะครับในบทนี้พระธรรมของพระเจ้าจะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง นะครับไม่เพียงแค่ทางหนึ่งทางเดียวหรือด้านหนึ่งด้านใดนะครับทุกด้านในชีวิตดีขึ้นถ้าเราอ่านแล้วก็ทำตาม หนังสือของพระเจ้านะครับเรามาอ่านด้วยกันนะครับจากที่เพื่อนๆของโยบก็ นี่เป็นรอบสองที่ พูดกับโยบนะครับก็ต่อว่าแล้ว พิพากษาหรือ ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าโยบต้องทำผิด โยบต้องทำบาปถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย จะไม่เจอกับความยากลำบากนี้โยบก็เลยพูดกับเพื่อนแล้วก็บ่นกับพระเจ้านะครับแล้วก็บทนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ เห็นถึงคำพูดที่โยบเนี่ยพูดกับตัวเองพูดกับพระเจ้าในเชิงที่ ทุกข์กระทำแล้วก็ยากลำบากนะครับ เรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อที่1นะครับ จิตวิญญาณข้าแตกดับ นะวันเวลาของข้าก็จบลงหลุมศพพร้อมสำหรับข้าแล้ว เป็นไงครับ โอ้ โยบอยู่ในสภาพที่หดหู่อยู่ในสภาพที่ ถ้าในปัจจุบันคำศัพท์หนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือมันอยู่ในสภาพซึมเศร้า ภาวะซึมเศร้าครอบงำชีวิตของโยบแล้วก็โยบก็พูดกับตัวเอง ในด้านลบๆพูดกับตัวเองในทางที่ ทำให้ รู้สึกแย่ลงไปนะครับ ข้อที่2นะครับแน่ละคนมักเยาะเย้ย ก็อยู่รอบข้านี้เอง และดวงตาข้าก็จ้องอยู่ที่การยั่วยาวของเขา ขอทรงวางของประกันเพื่อ ข้าพระองค์กับพระองค์ มีผู้ใดเล่าจะประกันให้ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงปิดใจเขา เขาจึงไม่เข้าใจ ฉะนั้นพระองค์จะไม่ทรงให้เขาชนะ ผู้ที่หักหลังเพื่อนเพื่อจะได้ส่วนแบ่งดวงตาลูกหลานของเขาจะมืดมัวพระองค์ทรงทำให้ข้าเป็นขี้ปาก ชนชาติทั้งหลาย และ เขาถ่มน้ำลายรดหน้าข้าดวงตาของข้ามืดมัวด้วยความโศกสลดและแขนข้าขอไปแขนขาของข้าก็บอบบางดังกิ่งไม้ พี่น้องครับเป็นการตัดพ้อเป็นการมองตัวเองในเชิงลบไร้ค่าไม่มีค่าอยู่ในสายตาของคนรอบข้าง มองว่าตัวเองกลายเป็นขี้ปากของคนรอบข้าง พี่น้องครับคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็คือไม่มีใครชอบไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจ ชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่ดีชีวิตของคนอื่นๆคนรอบข้างดีไปหมดเลยยกเว้นตัวของฉันคนเดียวที่ไม่ดี เนี่ยนะครับ ใน ความรู้สึกของโยบเนี่ยไม่มีใครเข้าใจโยบเลย ไม่มีใครเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เข้าใจความรู้สึกของโยบที่มีอยู่ข้างใน สภาพแบบนี้เป็นสภาพที่ อันตรายนะครับเป็นสภาพที่น่าเป็นห่วง เรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่8คนที่ขออภัยคนเที่ยงธรรมจะตกตะลึงด้วยเรื่องนี้และคนไร้ผิดจะเร้าตัวขึ้น สู้คนอาธรรม คนชอบธรรมจะยึดมั่นอยู่กับทางของเขาและผู้ที่ขออภัยผู้มีมือสะอาด ก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ท่านทุกคนจงกลับมาอีกข้าจะไม่พบ ขออภัยข้าจะไม่พบคนมีปัญญาในพวกท่าน วันเวลาของข้าก็ผ่านไป แผนงานของข้าก็แตกหัก คือความปรารถนาในใจของข้านั้น เขาทั้งหลายทำลาย คืน ให้เป็นกลางวัน ขออภัยเขาทั้งหลายทำกลางคืนให้เป็นกลางวันความสว่างนั้นก็ใกล้เป็นความมืด ถ้าข้าจะมองแดนคนตายให้เป็นบ้านของข้า ถ้าข้าจะกางที่นอนออกในความมืด โยบกำลังมองความตายเป็นเป้าหมายที่ โยบอยากจะตายโยบอยากจะจากโลกนี้ไป โยบบอกว่า ท่ามกลางผู้คน ไม่มีคนไหนที่เข้าใจ ชีวิตของโยบเลยไม่มีคนไหนที่จะมีปัญญาเข้าใจชีวิต ของโยบ โยบมองว่า ชีวิตของโยบนั้น มีแต่วันจะถูก มีแต่จะทำให้แตกหัก จะทำให้ย่อยยับลงไป นี่คือสภาวะที่ทำให้โยบเองนั้นท้อใจทุกข์ใจแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ยังไงมองไปที่บั้นปลายชีวิตก็คือจุดจบชีวิต มองไปที่ความตายดีกว่าการมีชีวิตอยู่ ข้อที่14นะครับถ้าข้าพูดกับหลุมมรณะว่าเจ้าเป็นพ่อของข้า และพูดกับหนอนว่าแม่ของข้า และพี่สาวของข้า โยบกำลังมองว่า ความตายเป็นพี่น้องเป็นคนในครอบครัวเลย ข้อ15นะครับแล้วความหวังของข้าอยู่ที่ไหนเล่าผู้ใดจะเห็นความหวังของข้า มันจะลงไปสู่ประตูแดนคนตายหรือเราจะลงไปด้วยกันในผงคลีดินหรือ ไม่มีความหวังอีกแล้ว ไม่มีอนาคตอีกแล้ว นะครับอยู่ในสภาวะแบบนี้พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่โยบเผชิญกับปัญหาและความทุกข์ใจ ถ้อยคำคำพูดเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นถ้อยคำคำพูดที่ ผมอ่านแล้วเนี่ยนะครับก็ เลยตั้งหัวข้อว่าเป็นคำพูดต้องห้าม คำพูดต้องห้ามที่จะไม่ควรพูดกับตัวเอง ไม่ควรพูดกับคนรอบข้างไม่ควรพูดกับใครๆเลยนะเป็นคำพูดต้องห้ามมาเป็นคำพูดเชิงลบ เป็นคำพูดที่ไม่สมควรที่จะพูดออกมาจากปากของเรานี่คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในขณะที่เราเจอกับปัญหาเจออุปสรรคพี่น้องครับซาตานวิญญาณชั่วมันใช้ความคิดของเราเนี่ยเข้ามา มันโจมตีทางความคิดของเรา มันใช้คำพูดลบๆคำพูดที่ไม่ดีใส่เข้าไปในสมองของเราในหูของเรา แล้วเราก็เชื่อ ซาตานวิญญาณชั่วเหล่านั้นนะเชื่อคำพูดของมันเชื่อคำโกหกของมันเชื่อคำมุสาของมัน เชื่อ คำพูดอันเป็นเท็จบิดเบือนของซาตานวิญญาณชั่ว หลายครั้งชีวิตของผู้คนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าเจอกับปัญหาชีวิตเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จทำนู้นก็ล้มเหลวทำนี่ก็ล้มเหลวเขาก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จเลย ฉะนั้นชีวิตไม่อยู่ต่อดีกว่า แล้วซาตานวิญญาณชั่วก็ใช้จังหวะใช้สถานการณ์เหล่านี้เนี่ยโจมตีทำความคิดว่าคุณไม่เป็นคนประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่ไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้างคนรอบข้างไม่รักคุณพ่อแม่ไม่รักคุณเพื่อนไม่รักคุณ พี่น้องไม่รักคุณซาตานมันก็ใช้คำพูดแบบนี้ คุณไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอก เพราะคุณไม่ได้เป็นคนดีไม่มีสติปัญญาคุณไม่ได้เป็นคนเก่งเหมือนคนนั้นคนนี้ซาตานมาใช้คำพูดหรือความคิดเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของเรา ฉะนั้นในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าเราจะต้องต่อสู้กับ เราต้องต่อสู้กับ คำพูดของมัน ด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า พี่น้องครับผมไม่ได้ทำสไลด์ให้พี่น้องได้ดูนะแต่ว่าผมมีข้อความที่ เมื่อซาตานวิญญาณชั่วเนี่ยใช้คำพูดลบๆความคิดลบๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราจะต้องประณามคำพูดโกหกของมาร นะ ต้องปฏิเสธนะครับต้องปฏิเสธคำพูด ของซาตานวิญญาณชั่ว นะครับ เราต้อง ประณามทุกคำโกหกของมารที่ว่า ฉันถูกปฏิเสธไม่เป็นที่รักสกปรกน่าละอาย เพราะว่าในพระคัมภีร์พระเจ้าบอกกับเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12เราเป็นเพื่อนของพระคริสต์ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่15ฉันได้รับการชำระให้เป็นผู้ชอบธรรมนะครับในพระธรรมโรมบทที่1นะครับฉันถูกนำมาเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้ามีพระวิญญาณของพระองค์อยู่ในชีวิตนะ1โครินธ์บทที่6ข้อที่17ฉัน ได้ถูกซื้อแล้วด้วยราคาสูง ฉันเป็นของพระเจ้านะครับพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่19 20นะครับฉันเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์1โครินธ์บทที่12ข้อที่27ฉันเป็นธรรมิกชนเอเฟซัสบทที่1ข้อ1ฉันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นบุตรของพระเจ้าเอเฟซัสบทที่1ข้อที่5ฉันเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยตรงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเฟซัสบทที่2ข้อที่18นะครับฉันได้รับการไถ่และยกโทษจากความผิดบาปทั้งสิ้นแล้วโคโลสีบทที่1ข้อ14ฉันเป็นคนที่ครบบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์นะครับโคโลสีบทที่2ข้อที่10ฉัน ขอประนาม คำมุสาคำโกหกที่ว่าฉันเป็นคน เต็มไปด้วยมลทินบาป ไม่มีใครปกป้องโดดเดี่ยวถูกทอดทิ้ง ความจริงคือพระเยซูคริสต์ ในพระองค์ ฉันมีเสถียรภาพแล้วก็ความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ เหตุว่าพระเจ้าตรัสว่า ฉันรอดแล้วจากการพิพากษาโทษชั่วนิรันดร์พระธรรมโรมบทที่8ข้อที่1ที่2ฉันได้รับหลักประกันว่าทุกสิ่งจะเกิดผลดีแก่ฉันในพระธรรมโรมบทที่28นะครับบทที่8ข้อ28ได้รับการปลดปล่อยจากทุกข้อหาที่ฟ้องผิดโรมบทที่8ข้อ31 32ฉันจะไม่มีทางถูกแยกออกจากความรักของพระเจ้าโรมบทที่8ข้อ35ถึง39นะครับ ฉันได้รับการสถาปนารับการเจิมและประทับตาโดยพระเจ้า2โครินธ์บทที่1ข้อที่21 22ฉันถูกซ่อนไว้ในพระเยซูคริสต์โคโลสีบทที่3ข้อที่3นะครับฉันมั่นใจว่าพระเจ้าได้ทรงเริ่มต้นกันดี ในตัวของฉันพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6นะครับ ฉันเป็นประชากรในแผ่นดินสวรรค์ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่20ฉันไม่ได้รับวิญญาณแห่งความ ขี้กลัวแต่รับวิญญาณแห่งฤทธานุภาพความรักและจิตสำนึกที่ดี ฉันจะพบ พระคุณและพระกรุณาในเวลาที่ต้องการฮีบรูบทที่6บทที่4ข้อที่16ฉันเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์ในพระเจ้าพระวิญญาณชั่วจะไม่สามารถแตะต้องฉันได้อีกพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อที่18นะครับ เราจะประนามคำมุสาที่ว่าเราไม่มีค่าไม่มีความสามารถช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่มีความหวัง แต่ในความจริงก็คือในพระเยซูคริสต์ที่สถิตอยู่ด้วยกับเราเราเป็นคนที่สำคัญยิ่ง เพราะพระเจ้าตรัสว่า เราเป็นเกลือและเป็นความสว่างของโลกมัทธิวบทที่5ข้อที่13 14เราเป็นแขนงของเถาองุ่นแท้ได้รับน้ำเลี้ยงจากพระองค์พระธรรมยอห์นบทที่5บทที่15ข้อที่15เราได้รับการทรงเลือกและแต่งตั้งให้ไปเกิดผลพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่16จะเป็นพยานถึงชีวิตส่วนตัวเพื่อประกาศพระคริสต์กิจการบทที่1ข้อที่8เราเป็นวิหารของพระเจ้า1โครินธ์บทที่3ข้อ16เราเป็นผู้รับใช้เพื่อแผนการคืนดีระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า2โครินธ์บทที่5ข้อ17ถึง21เราเป็นพันธกรของพระเจ้า2โครินธ์บทที่6ข้อ1เรานั่งกับพระคริสต์ในสวรรคสถานเอเฟซัสบทที่2ข้อที่6เราเป็นคนงานของพระเจ้าเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10เราจะเข้าหาพระเจ้าด้วยเสรีภาพและความมั่นใจเอเฟซัสบทที่3ข้อที่12เราทำทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลัง ให้กับเราฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13นี่นะครับนี่คือ คำพูดที่พระเจ้าบอกกับเราผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้าว่าเราเป็นคนที่สำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้า เราจะปฏิเสธแล้วก็ประณามคำพูดที่มาจากซาตานวิญญาณชั่วมาจากโลกมาจากมนุษย์ ที่ปลักปลำเราที่ทำให้เรา ได้ยินแต่เสียงลบๆชีวิตแย่ๆ เราก็จะไม่มีกำลังแล้วก็ก้าวเดินต่อไปพี่น้องครับเราจะไม่ให้ คำพูดต้องห้ามเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของเราออกจากปากของเราเข้าหูของคนรอบข้างเอเมนนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าเมื่อคุณต้องการกำลังใจคุณพูดกับตัวเองอะไร ไม่มีใครพูดกับเรา เราพูดกับตัวเอง เราคิด เราใคร่ครวญพี่น้องครับเมื่อเราต้องการกำลังใจ เราเอา ถ้อยคำคำพูด พูดกับเราพูดกับตัวเองเนี่ยเราพูดอย่างไร นะ ผมก็อ่านพระธรรมของพระเจ้าก็คิดใคร่ครวญแล้วก็ ดูว่าพระเจ้ากำลังบอกอะไร ก็ต้องเอามา ประเมินตัวเองเหมือนกันว่า ในขณะที่รับใช้พระเจ้าเราก็เผชิญกับปัญหาเผชิญกับความทุกข์เผชิญกับความยากเผชิญกับการท้าทาย เราพูดกับตัวเองอย่างไร นะครับพูดกับตัวเองอย่างไร ถามว่าเจอกับความคิดเจอคำพูดที่เข้ามาในลักษณะของโยบไหมเจอ เป็นมากนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนเจอแบบนี้ แต่เราจะไม่ให้คำพูดเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราแล้วก็กลายเป็น ความปกติในชีวิตของเราที่ทำให้ คำพูดแย่ๆลบๆเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเราจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเราจะต้องปฏิเสธแล้วก็ออกไป เราจะต้องพูดให้กำลังใจ พูดให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นสู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไป ไม่มีใครที่จะให้กำลังใจเราเราต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยคำพูดของเราที่ เราทำได้ นะพูดกับตัวเอง เสมอเสมอว่าคนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ คนอื่นเขาไปต่อได้เราก็ต้องไปต่อได้คนอื่นที่เขาเผชิญกับปัญหาเหมือนกับเราเขายังไปต่อได้พี่น้องครับเราจะต้องให้กำลังใจกับตัวเองแบบนี้เรื่อยๆเราจะไม่ยอมแพ้ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็ไม่แพ้ ถ้าเราไม่ยอม เราไม่ยอมหยุด เราก็จะ มีวันไปถึงชัยชนะไปถึงเส้นชัย เห็นไหมครับ แล้วเราจะมีคำพูดให้กำลังใจกับตัวเองเสมอได้อย่างไร พี่น้องครับ อ่านพระธรรมของพระเจ้าเพราะว่าพระธรรมของพระเจ้าเป็นถ้อยคำแห่งกำลังใจเต็มไปหมดเลย เอาถ้อยคำของพระเจ้าพูดกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองเสมอ ถ้อยคำคำพูดแห่งความเชื่อถ้อยคำคำพูดแห่ง พระสัญญาของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่จะทำให้เรา ได้รับกำลังจากพระองค์เป็นถ้อยคำที่จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ก้าวต่อไป เอเมนนะครับฉะนั้นอ่านพระคำของพระเจ้าทุกวันแล้วก็เอามาคิดใคร่ครวญขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ เปิดเผยสำแดงแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ให้กับเราผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์แต่ละข้อแต่ละตอน ฉะนั้นผมจึง บอกกับทุกคนว่าวิถีชีวิตของคริสเตียนเราเนี่ยก็คือจะต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นปกติ ถ้าเมื่อไหร่เรา อ่านพระคัมภีร์แล้วมันเป็นเรื่องแปลกเข้ามาในชีวิตเป็นเรื่องยากเข้ามาในชีวิตพี่น้องครับเราจะต้อง มาวิเคราะห์ มาตรวจสุขภาพ ฝ่ายจิตวิญญาณในความเชื่อของเราเป็นการใหญ่เลยนะจะต้องพบแพทย์เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเหมือนกับใครสักคนหนึ่ง ปกติแล้วมันก็ต้องกินอาหารต้องกินข้าว วันละ3 มื้อ 2 มื้อ แต่ไม่กินข้าวเลยแม้แต่มื้อเดียวแล้วเวลากินข้าวเนี่ยเหมือนกับกินยาขมเลยเหมือนกับกินบอระเพ็ดแบบนี้ มันจะต้องไปพบแพทย์ว่าเกิดอะไรผิดปกติในร่างกายถึงไม่อยากจะกินข้าวกินข้าวแล้วกินไม่ได้กินแล้วก็อ้วกออกมาอาเจียนออกมาอย่างเงี้ยนะครับต้องไปพบแพทย์โดยด่วนเลย ฉะนั้นเมื่อ เรา อ่านพระคัมภีร์เป็นปกติแสดงว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราก็ปกติ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วมันเป็นอะไรเรื่องแปลกๆเราก็ต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้ารักษา เพื่อที่เราจะมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เป็นปกตินี่คืออ่านพระคำของพระเจ้าและพระคำของพระเจ้าก็จะเป็นถ้อยคำแห่งกำลังใจให้กับเรา ถ้อยคำแห่งการชูใจกับเราที่เราจะไปต่อที่เราจะก้าวเดินต่อไป เอเมนไหมครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้อ่านพระคัมภีร์ได้อย่างไร พี่น้องครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะเป็นเรื่องที่ยากมากแต่สิ่งที่เราทำได้เลยนี้คือ คนอื่นอ่านไม่อ่านก็แล้วแต่เขาเนาะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราอ่าน พี่น้องหลายท่านบอกอ่านไม่ได้ไม่ถนัด ฟังก็ได้นะครับมาร่วมกันฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเอามาคิดใคร่ครวญแล้วก็ไปทำตาม อ่านทุกวันทำตามทุกวันและชีวิตที่ดีขึ้นชีวิตที่ถูกเคลื่อนไปชีวิตที่ไปต่อ ชีวิตที่มีความสุขมีพลังมีความชื่นชมยินดีก็จะทำให้คนรอบข้างได้เห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยทำไมไปต่อได้โอ้ยเจอคำพูดแย่ๆลบๆคำพูดนะนินทาว่าไร้คำพูดดูถูกดูหมิ่นทำไมคุณยังไปต่อได้ ก็มีพระคัมภีร์นะครับ พระเยซูคริสต์นำแล้วก็ให้อ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์เป็นถ้อยคำที่ให้กำลัง ให้เรี่ยวแรงให้พระสัญญาให้วิธีการมันก็เลยไปต่อไปเรื่อยๆแบบนี้โอ้อย่างนั้นเหรอพระคัมภีร์ดีแบบนี้เหรอใช่พระคัมภีร์ดีแบบนี้พี่น้องครับเมื่อเขาเปิดใจให้พระคัมภีร์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเขาอ่านพระคัมภีร์ทำตามพระคัมภีร์ชีวิตของเขาก็จะเป็นชีวิตที่ไม่มีคำต้องห้ามเข้ามาในชีวิตของเขาคำพูดลบๆแย่ๆจะไม่ออกจากปากของคนของเขาอีกต่อไปเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอพระองค์ทรงโปรดเชื่อนำพา ชีวิตของเรา เราเผชิญกับการโจมตีด้วยความคิดจากซาตานวิญญาณชั่วด้วยคำพูดลบๆคำพูดแย่ๆจำนวนมากมายพระองค์เจ้าข้าในเวลานี้เราขอพระองค์ทรงนำเราที่เราจะมีถ้อยคำแห่งพระสัญญาของพระองค์ถ้อยคำแห่ง การชูกำลังเรี่ยวแรงจากพระองค์ในการที่จะก้าวเดินที่จะไปต่อพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราด้วยอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปัน ด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป